สวัสดีครับ มาพบกับ Mitsubishi Pajero นะครับ สองจุดห้า จี ที Sport ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ เป็นรุ่นขับสองนะฮะ เครื่องยนต์ดีเซล คันนี้ราคาเราเปิดขายอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้ยอดเต็มเลยนะฮะ ฟรีเงินดาวน์ครับ ผ่อนอยู่ เจ็ดพัน นะฮะ ห้าปี รถสวยบริบางเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักฮะ ตัวรถเป็นสีน้ำตาลนะครับ สีสันก็สวยงามรอบคันนะฮะ ด้านท้ายก็กว้างขวางฮะ เบาะแถวสองแถวสามพับได้นะ ขนข้าวขนของสะดวกสบายเลยครับ มาพร้อมแม็กแต่ง ที สามเจ็ด ขอบสิบแปดก้านยกนะ หล่อๆเลยครับ สวยๆเลยครับ เครื่องเกียร์ก็ปกติฮะ เราเช็คระบบให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สนใจดูรถได้ที่เขตบางบัวทองนะครับ แยกไทรน้อย นนทบุรี โทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสอง